เรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจคนละ หนึ่งหมื่น บาทนโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทยกว่าจะลงตัวก็ผ่านมากว่าขวบปี สะท้อนให้เห็นถึงความไม่รอบคอบของการคิดอ่านและดำเนินนโยบายที่ไม่ตกผลึกอย่างเพียงพอ มุ่งแต่จะหาคะแนนนิยมมากกว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมจนต้องแก้ไขปัญหาเป็นรายวันกันอย่างที่เห็น เช่นเดียวกับนโยบายค่าแรง สี่ร้อย บาทของกระทรวงแรงงานที่หวังจะโชว์เป็นผลงานชิ้นโบแดงของรัฐบาลโดยจะดีเดย์ประกาศวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ก็ต้องเจอโรคเลื่อน เพราะต้องเผชิญกับแรงกดดันและแรงต้านทานอย่างหนักหน่วงจากนักลงทุนในภาคอุตสาหกรรมที่สะท้อนผ่านไปยังสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ซ้ำร้ายล่าสุดการประชุมบอร์ดค่าจ้างต้องล่มซ้ำซาก งานนี้เรียกว่าลับลวงพรางได้เลยทีเดียว แม้ล่าสุดนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรประกาศลั่นจะต้องจบเรื่องค่าแรง สี่ร้อย บาทให้เร็วที่สุด แต่ต้องรับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้านโดยเฉพาะข้อเสนอของภาคเอกชนที่เสนอให้การจ่ายค่าแรงตามทักษะฝีมือแรงงานไม่ใช่จ่ายแบบเหมาหมด เพราะถ้ามีการปรับขึ้นในสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง สองร้อย คนขึ้นไปจะมีแรงงานไทยได้รับประโยชน์ประมาณ สาม ล้านคนและแรงงานข้ามชาติประมาณ หนึ่ง ล้านคน นั่นหมายถึงว่าการปรับขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาทในทุกกิจการที่ว่านี้จะมีแรงงานต่างด้าวได้รับอานิสงส์ไปด้วยโดยอัตโนมัติ กลายเป็นว่านโยบายปรับค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทกลับไปเอื้อให้แก่แรงงานต่างชาติที่ตบเท้าเข้ามาแฝงอยู่ในประเทศไทย จึงกลายเป็นนโยบายเตะหมูเข้าปากหมาหรือไม่